ทรงตัวดี ผมว่ามันนิ่มนะ ดูแล้วมันน่าจะใช้ได้ มันลอยตัว มันทันใจเราอะน่าจะประหยัดน้ำมันกว่าปกติ
คือว่ามันไม่รอรอบเลยนะ กดไปกดไปเลย อัตราเร่งดีครับ ที่กับรถคันเก่าที่ว่าใช้อยู่นะ การเข้าเกียร์การอะไรเงี้ยคือว่ามันไม่ สะดุดไม่อะไรไงประทับใจฮะ อยากได้เลย
มันเงียบกว่ารถเก๋งบางตัวอีกนะ เกียร์ก็ใส่เข้าง่าย มันเหมือนรถ รถแต่งอ่ะ แต่มันไม่ใช่ มันเครื่องเดิมอะไรเงี้ยกำลังเครื่องมันดีอ่ะ จังหวะเร่งแซงเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยฮะ ความเร็วหนึ่งร้อย ก็แค่พันเท่าไหร่พันหกตัวเก่าที่บ้านมันรอบสองพันนะฮะ มันแตกต่างจากตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันแค่พันหกดูๆแล้วเนี่ยความเร็วก็เท่ากัน แต่ว่ารอบมันต่างกันเนี่ย ผมดูๆแล้วตัวนี้ประหยัดกว่าเยอะเลย
ออกตัวดีครับโฉมใหม่ดีครับ
บรรทุกไปตั้งหนึ่งตันเนี่ยออกตัวก็ดีมากเลยครับ
ก็รถแรงขึ้นมาครับ ใช้ได้ครับ
มีระบบหกเกียร์อะไรเงี้ย แล้วพอพี่วิ่งเกียร์สี่รู้สึกว่าแรงมาก
แต่ตัวนี้เครื่องเงียบกว่า ครับ ตัวนี้เครื่องเงียบกว่านะตัวเก่า ข้อดีมันก็มันก็ตรงเลยอ่ะใช้ได้ครับความเร็วความความเร็วต้นใช้ได้เลย
ถ้าใช้งานทั่วไปอันเนี้ยเหลือๆออกตัวไม่ต่างไม่ต่างกับเครื่องใหญ่ครับ แต่รอบขึ้นเร็วดีครับ ใช้งานอยู่ประจำครับมันเป็นเครื่องสามพันนะครับ น่าจะอารมณ์สปอร์ต แต่ว่าจังหวะที่เร่งแซงนี้สบายไม่ต้องลุ้นครับ ตอนนี้ความเร็วร้อยหนึ่งรอบอยู่ที่พันหก น้ำมันยิ่งใช้น้อยลงไปครับอีก เครื่องพันเก้าเนี่ยพร้อมสำหรับพร้อมสำหรับตลาดไทยแล้ว
ครับสำหรับ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เนี่ยการเข้าเกียร์นี่ ผมชอบมากเลยครับ ถูกใจมากเลย เข้าเกียร์ง่ายมากไม่มีสะดุดเลย ผมยังแปลกใจมีเกียร์หกเนี่ย แต่พอเข้าเกียร์หกไปแล้วเนี่ย ยังมีแรงมากเยอะครับ
ตอนนี้ที่ได้ทดลองขับรถรุ่นใหม่ตัวนี้ก็คือว่าที่ขึ้นไปก็แรกประทับใจคือกันโซนของเขาโอเคค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วผมขับที่ความเร็ว เก้าสิบ ความเร็วรอบขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า ตอนนี้ผมขยับความเร็วขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ผมว่าประหยัดกว่าดีเซลรุ่นเก่า สองจุดห้า มากครับ ผมว่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ประหยัดจริงๆครับ
ปัจจุบันประกอบธุรกิจขนส่งน้ำแข็ง ออกตัวรถก็ speed สูงครับ แรงม้าก็ดี เวลาแซงก็สบาย เรื่องประหยัดน้ำมันโอ้ประหยัดมากครับ
ผมส่งน้ำแข็งวิ่งวันละเจ็ดสิบกิโลผมบรรทุกหนักผมก็แซงได้รถอีซูนี่ดีแม็กนี่มันแรงดีผมใช้รถคันนี้ ประหยัดน้ำมัน ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์